ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องฟิกเกอร์นะครับ อันนี้ที่ผมประมูลมา อันนี้จะเอามาแต่งโต๊ะคอมนะครับ หรือว่าประดับห้องนะครับ อันนี้ นะครับ ก็เป็นของมือสองทั้งหมดเนาะ มีห้าตัวมั้งที่ผมประมูลมา อ๋อ อันนี้มีฐานด้วยนะครับ นี่ น้องเนซึโกะนะครับ มีน้องเนซึโกะด้วยนะครับ ที่มันหายจุดนี้นะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไร น่าจะไม้ไผ่เนาะ เดี๋ยวเราโมขึ้นเอาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องเนซึโกะนะครับ ก็ถือว่าน่ารักดีเนาะ โห ถือว่าใหญ่เลยนะ ตอนแรกผมนึกว่าเล็กนะ อ๋อ อันนี้จะเป็นเล็ม อันนี้จะเป็นเล็ม อันนี้เป็นเล็มกำลังใส่ชุดนอนเนาะ โห ตัวใหญ่จัดเลยอะก็มีเปื้อนบ้างนะครับ อ่า มีรอยบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ อันนี้เป็นของมือสองนะครับ โอ้ มีหมอนด้วย โอ้โห ดูดิ ใหญ่มากอะ ใหญ่กว่าเนซึโกะอีกนะครับเนี่ยอ่า นี้ใส่ฐานแล้วนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ แล้วก็นี่จะเป็นหมอน อืม หมอนก็มีอันนี้ด้วยเนาะ อ่า เป็นหมอน โอ้ ตัวใหญ่มากนะ เล็ม นะครับ เล็มกำลังใส่ชุดนอนแล้วก็มีหมอนด้วยนะครับ มาดูตัวต่อไป อ๋อ อันนี้จากเรื่องแฝดห้าเนาะ คนนี้จะกินจุเป็นพิเศษเลยนะครับ คนนี้ น่ารักนะครับ อันนี้คือไม่ได้สนใจพระเอกเลยนะคนนี้ เขาจะไม่สนใจพระเอก สนใจแต่เรื่องกินอย่างเดียว ก็ โอ้โห นี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน ดูในรูปนี้ตัวเล็กนะ พอแกะออกมานี่ตัวใหญ่มากนะครับ ดู จำชื่อไม่ได้อะ แต่เป็นคนที่แบบไม่ได้สนใจเรื่องความรักกับพระเอกนะ คิดแต่เรื่องเรียนที่ว่าอยากเป็นครูสอนคณิตแล้วก็ จะเน้นคิดแต่เรื่องกินกับเรื่องเรียนมากกว่านะครับ คนนี้คือยังสวยๆนะไม่มีรอย ตัวนี้ก็น่ารักนะครับเนี่ย จากเรื่องแฝดห้านะครับ โอ้โห น่ารักมากนะครับ แล้วตัวใหญ่ด้วยนะ อ่า อันนี้จากเรื่องแฝดห้าเหลืออีกสองตัวนะครับ อีกสองตัว อันนี้ก็จากเรื่องแฝดห้าเหมือนกัน อันนี้น่าเป็นคนพี่คนโตนะครับ จำชื่อไม่ได้ ลืมเลย มันไม่ได้ดูนานแล้วอะ หลักๆผมจะชอบมิคุที่สุดเนาะ มิคุคือน่ารักจริงนะครับ แล้วก็ สไตล์เขาจะเป็นแบบ เหมือนผู้หญิงขี้อายหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นคนพี่ในแฝดห้า อ่า อันนี้จากเรื่องแฝดห้านะครับ เป็นพี่คนโตนะครับ อ่า มาสี่ตัวละ ตัวที่ห้าตัวสุดท้าย อ๋อ จากเรื่องซางชีนะครับ ท้าสู้เกมขยะนะครับ ที่ว่าพระเอกใส่หัวกระต่าย เอ้ย หัวนก หัวนก เออ แล้วแฟนในเกมนี้เป็นกระต่ายก็คือน้องคนนี้นะครับ โอ้โห ฐานสวยนะตัวเนี้ย จากเรื่องซังชีนะครับ ซังชี น้องกระต่ายที่ว่าแปลงร่างเป็นคนเนาะ อ่ะ มาแล้ว นี่ โอ้นี่ก็ยังสีสวยอยู่เลยนะครับ โอเคครับ น่ารักดีนะครับ จากเรื่องซังชี ท้าสู้เกมขยะ อ่า ครบแล้วนะครับ ทั้งห้าตัว แฝดห้ามีสองตัวนะครับ คนพี่กับคนน้องเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเลมจาก Re Zero แล้วก็น้องเนซึโกะจากดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็จะเป็นน้องกระต่ายที่มาจากเรื่องชางชีนะครับ อ่า ท้าสู้เกมขยะนะครับ โอเคครับ ห้าตัวก็ถือว่าน่ารักเลยนะน่ารักเลยนะครับ อันนี้คนพี่ อันนี้คนน้อง คนนี้จะห่วงแต่เรื่องกินนะคนนี้ <laughs> พระเอกนี่คือไม่สนใจเลยนะครับ นี่ก็น้องเนซึโกะนะครับ น่ารักดี แล้วก็เลมในชุดนอนกับหมอนนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับดู ก็มีรอยบ้าง ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็คือไปเช็คราคาตัวที่แพงสุดน่าจะสองตัวนี้มั้ง ตัวนี้รู้สึกจะพันอัพเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็สองพันได้มั้งเนี่ย อันนี้ผมไปประมูลมาก็เป็นอีกราคานะครับ ก็ถือว่าได้มาไม่แพงนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ อันนี้ผมจะเอาไว้มาสะสมแล้วก็แต่งห้องนอนนะครับ แล้วก็วางข้างคอมพิวเตอร์เนาะ น่ารักดีนะครับ